คุณหมอสอสอท่านที่สอบตก ชมดิฉันว่า คุณพิมรี่พายกล้าหาญที่จะบอกคุณทักษิณแบบตรงๆ ดิฉันจะกล้าหาญ ให้ท่านดูค่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือท่านเรียนมาเป็นหมอ แต่แก่ไปเป็นหมาคะ ท่านเรียนท่านเลียดิฉันเก่งมาก ถ้าดิฉันกล้าหาญอย่างที่ปากท่านพูดจริง ทำไมตอนที่ดิฉันทำโซลาร์เซลล์ดิฉันขุดบ่อบาดาล ดิฉันติดไฟคลองเตย ดิฉันทำเตียงสนาม ทำไมท่านไม่ชมว่าดิฉันกล้าหาญบ้างล่ะคะ ท่านอุตส่าห์แบกสังขารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะ ว่าท่านแบกสังขารวัยชราของท่านเนี่ย ขึ้นจากตัวเมืองเชียงใหม่ สามร้อย กิโลเมตร ด้วยความบุกบั่น ขึ้นไป บนดอยอมก๋อย เจตนาเพื่อจะจับผิดการทำบุญของดิฉันท่านจำได้ไหมคะ เมื่อท่านจับผิดแล้วท่านปลุกปั่นยุยง พูดจาไม่หยุดเหน็บแนมแดกดันดิฉันและพูดให้ตนและพวกของตนเข้าใจดิฉันผิด ท่านจำได้ไหมคะ วันนี้ท่านไม่เขินเหรอคะ ที่ท่านมาชมดิฉัน ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ เขามีแต่ไม้ซีกนะคะ งัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีก ของงัดกาฝากค่ะ
พี่น้องครับวันนี้อาจจะมาไลฟ์พี่น้องในช่วงบ่ายๆแบบเร่งด่วนเลยนะครับไม่ได้มีการนัดหมายเพราะว่าอยู่ๆก็มีหนังสือมีไปรษณีย์เพิ่งเพิ่งมาส่งฮะไปรษณีย์เพิ่งจะมาส่งที่บ้านเมื่อสักครู่ฮะก็มีความรู้สึกเอ๊ะเป็นหมายเป็นหนังสือจากศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเขตจตุจักรกรุงเทพไปแล้วก็มานั่งคิดเอ๊ะช่วงนี้มันมีคดีอะไรอีกเหรอเพราะว่าคดีเราหมดแล้ว ผมไม่มีคดีอะไรแล้วเพราะเหลืออีกคดีเดียวนู่นประมาณเดือนเดือนธันวาคมซึ่งก็รับทราบกันอยู่เป็นคดีที่ นายธนาธรฟ้องผมไว้ ก็ ก็ก็ไม่เป็นไรครับเพราะคดีของพวกเขาที่ผมชนะมาเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆมีหนังสือจากศาลอาญามาก็แปลกใจอ๋อหลังจากที่มาเปิดอ่านแล้วน่าดีใจฮะ วันนี้บอกข่าวดีนะครับพี่น้องผมได้ผมชนะคดี ชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทไว้ถ้าพี่น้องจำได้สักสองปีเศษ ประมาณเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคของคุณที่ชื่อว่าคุณพิมรี่พาย ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ถือว่าเขาโด่งดังนะฮะ ถ้าพี่น้องจำเหตุการณ์ได้ยุคนั้นเนี่ยเขาเคยด่านายทักษิณ แล้วผมเนี่ยก็ไปชมเขาเออเขากล้านะเขากล้านะคือคือก็ไปชมเขาหลังจากนั้นแล้วเขาก็แทนที่ด่านายทักษิณกลับมาด่าผม <laughs> คือ ผมอาจารย์พี่น้องได้ได้ฟังข้อความที่เขาด่าผมไปสักนิดหนึ่งฮะจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาเขาด่าผมว่าอย่างนี้ว่า ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือว่าท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมา ท่านเรียนดิฉันเก่งมาก เขามีแต่ไม้ซีกงัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีกของงัดกาฝาก จะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่าน ถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวกาฝากมันจะมาขออาหารจนเคยตัว แต่ก็ไม่น่าจะ แต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะอายุปูนนี้แล้ว คือพูดง่ายๆคือประเด็นนะเหตุการณ์ประมาณสักสองปีครึ่ง พี่น้องไปเปิดใน Google เช็คข่าวนะว่า เรื่องระหว่างพิมรี่พายกับผมหรือพิมพ์พิมรี่พายวิพากษ์วิจารณ์นายทักษิณคือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะพิมรี่พายเขา เขาไปด่า คือพูดง่ายคือภาษาชาวบ้านคือวิพากษ์วิจารณ์นายทักษิณแล้วผมก็ชมว่าเออคุณก็เก่ง แต่เขาก็มาด่าผมตามข้อมูลที่ที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังที่ว่าสำคัญคือท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะหรือว่าท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมาเหมือนกับว่าผมแก่ตัวไปแล้วไปเป็นหมา และท่านเรียนดิฉันเก่งมาก ผมก็แปลกใจว่าผมไปเรียนคุณตอนไหนซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อแปลกใจเป็นข้อสงสัย เราพยายามมากล่าวหาว่าผมกินกาฝาก และถ้าถ้าพวกเราจำได้ตอนนั้นคำกล่าวของเขานี่ถือว่าเขาเป็นคนดังนะฮะเป็นคนดังในโลกโซเชียลถือว่าดังมาก เป็นคนค้าขายออนไลน์ที่ถือว่าประสบความสำเร็จสูงมากแต่ผมก็ไม่ได้เอามาเป็นประเด็นที่จะมาต้องโต้แย้งเพราะเราถือว่าหนึ่งเขาเป็นผู้หญิงสองเขาเด็กกว่าเราสามเขาอาจจะรู้ เป็นจุดขายของเขาก็ได้ ผมก็ยังไลฟ์ยังยังไลฟ์ไม่ได้ถือสาและยังชื่นชมเขาที่เขาสามารถเขากล้าที่จะทำอะไรและประสบความสำเร็จในชีวิต และสื่อก็พยายามที่จะเอาผมกับเขามาชนกันแต่ผมก็จบ ก็ถือว่าเราหนึ่งเรามีมีวุฒิภาวะมากกว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็ใช้สติสัมปชัญญะในการที่จะไตร่ตรองและตอบเข้าไปว่า โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เราไม่ว่ากันเรายังชมว่าเขาเขาเก่งก็ถือว่าเขาเก่งฮะเขามีจุดขายที่เก่งแต่เรามาดูในมุมที่บอกว่าท่านเรียนที่ฉันเก่งมากท่านเรียนหมอแต่แก่ตัวไปเป็นหมาและท่านเป็นกาฝากอะไรอย่างเงี้ยคือนี่นี่คือประเด็นที่ผมมีความรู้สึกมันทำให้เราเสียหาย ผมก็ปรึกษาทนายความของพรรคไทยภักดี ซึ่งทนายความพรรคบอกอย่างนี้ไม่ได้เราปล่อยไว้แล้วมันจะเสียหาย ก็เลยไปฟ้องเงียบๆก็อย่างที่บอกครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเอาเรื่องเอาความกับใครเท่าไหร่หรอกแต่มีแต่คนชอบเอาเรื่องเอาความกับผมและสังเกตดูว่าเรื่องแต่ละเรื่องเพราะความที่เราเราตั้งใจ ไม่คิดมาทำงานการเมืองที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งไปสร้างปัญหาใครฟ้องผมก็โอเคก็ไปสู้หลายคนก็ยังเชียร์ให้ผมฟ้องกลับผมก็ยังยังสองจิตสองใจ แต่พอดีของของน้องคนนี้คุณพิมรี่พายเนี่ย เนื่องจากเขาเขาใช้ภาษาที่รุนแรงมาก ก็เลยตัดสินใจไปฟ้อง เป็นคดีเดียวจริงๆที่ผมไปฟ้อง ผมไม่ค่อยชอบไปฟ้องไม่ชอบค้าความไปฟ้อง ฟ้องแบบเงียบๆไม่ไม่ไม่อยากมาเป็นประเด็นให้ให้สังคมสนใจแล้วก็ขึ้นศาล คือศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษาพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะครับว่าผมชนะคดี ผมชนะ แล้วก็ผมเรียกค่าเสียหายเข้าไป หลังจากนั้นก็เงียบไปแล้วก็คิดว่าเขาคงจะอุทธรณ์ ล่าสุดมีหนังสือ แล้วก็นี่คือหมายศาล นี่คือหมายศาลที่เพิ่งมาก็อย่างที่ว่าฮะ เออท่ามกลางที่อาทิตย์ที่แล้วเป็นเรื่องของกกต แต่เรื่องกกตไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมก็มั่นใจว่าในความตั้งใจที่เราคิดดีต่อชาติบ้านเมือง แล้วก็อยู่ๆทนายด้อมส้มมากล่าวหาผมล้มล้างการปกครองแต่แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าผมชี้แจงได้หมด ในหลักคิดของเรานะแต่อันนี้ เอาอย่างน้อยมีข่าวดีมาก็เอาข่าวดีมาให้พี่น้องได้เห็นนะว่านี่คือข่าวดีเห็นเป็นเป็นหมายศาลขึ้นมาก็ตกใจเอ๊ะอ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหมายศาลเพิ่งลงวันที่ยี่สิบหกเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองฮะ จดหมายวันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่ฮะ ผมกลับมาพิษณุโลกเป็นจดหมายลงวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็หมายศาลระหว่างนายวรงค์เดชกิจวิกรมกับนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์ ตอนแรกอ่านอ่านหัวระหว่างใครกับใครเนี่ยผมนึกว่าผมเป็นจำเลยอีกแล้วเหรอผมยังคิดเอ๊ะเพราะช่วงหลังนี่เราก็ไม่ได้มีคดีความกับใคร แต่อ๋ออันนี้ผมยังเป็นโจทย์อยู่เหรอ นายวรงค์เดชกิจวิกรมกับนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์ คือผมผมไม่คุ้นนะผมก็เลยโทรปรึกษาทนายว่าใช่คนนี้ไหม ใช่คนที่ชื่อพิมรี่พายไหมอ๋อทางทนายความบอกใช่ก็แสดงว่าเท่ากับว่าเราชนะศาลชั้นต้นแล้วเขาไม่อุทธรณ์ และศาลก็บอกว่าด้วยคดีนี้ศาลได้มีคำสั่ง ให้ท่านมารับเงินที่จำเลยวางไว้เป็นค่าเสียหายอ๋อผมอ่านแล้วอ๋อผมโอเควันนี้ผมชนะคดีครับพี่น้อง เป็นคดีแรกคดีเดียวที่ฟ้องแล้วก็ชนะเพราะเป็นคนไม่ค่อยชอบ มีเรื่องมีราวพร่ำเพรื่อ งั้นผมฟ้องเป็นหนึ่งคดีแล้วผมชนะคดี และศาลให้มารับค่าเสียหายจำนวนทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสิบห้า บาท นี่คือแต่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีเงินวางศาลของผมส่วนหนึ่งเพราะผมเรียกค่าเสียหายเข้าไป หนึ่งล้าน แล้วศาลท่านให้มาประมาณสักสองแสน สองแสนเศษๆก็ถือว่าโอเคเลยฮะ แล้วตามคำร้องของวงเงินตามคำพิพากษา ฉบับลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมา นี่คือสิ่งที่ ผมเลยมีความรู้สึกว่า มันมีข่าวดีพี่น้องชนะคดีเพิ่งฟ้องคนแรกและฟ้องคดีเดียวและชนะคดีและศาลก็มีคำพิพากษาให้ผมชนะได้เงินมา สองแสน เศษๆครับพี่น้อง นี่ฮะนี่คือสิ่งที่ถือโอกาสเอาข่าวดีมาเรียนให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ย้ำนะครับข้อความที่เขากล่าวหานะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้ก็คงเข้ามาสนใจกันเยอะเพราะเรื่องนี้มันเข้าใจง่ายดี ถ้าพี่น้องจำได้ตั้งแต่นู่นยุคตั้งแต่สมัยเขาไปที่อมก๋อยบ้านแม่เกิบ นานแล้วร่วมร่วมสามปี แล้วก็ไปพูดถึงเรื่อง หมู่บ้านนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้หมู่บ้านนี้ไม่รู้จัก คือไข่เขาเรียกอะไร ไข่ทอดอะไรคือไม่คือคือผมมีความรู้สึกว่าภาษาที่ใช้มันดูไม่ค่อยดีคนเข้าใจผิดเยอะแต่อย่างว่ายุคนั้นด้อมส้มกำลังดังๆด้อมส้มก็เอาเรื่องเหล่านี้ไป ไปปั่นกระแสเยอะ ผมก็เลยมีความรู้สึกคุยกับทีมงานว่าเราน่าจะไปพิสูจน์ความจริงที่บ้านแม่เกิบ ดูซิว่าบ้านแม่เกิบมันกันดารหรือว่ามันแห้งแล้งมันด้อยพัฒนามากๆตามที่มีคนพยายามไปปั่นกระแสหรือไม่ปรากฏหมู่บ้านนี้ก็มีโซลาร์เซลล์ใช้ มีมีโทรศัพท์ ของของ ที โอ ที ใช้ มีใช้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แต่การใช้อินเทอร์เน็ตใช้ช่วงกลางวัน และวิถีของชาวบ้านเป็นพี่น้องเป็นชาติพันธุ์คือเขาไม่ใช้น้ำมัน แต่เขาใช้ ใช้ไข่ทอดกับกระทะธรรมดาเขาไม่ได้เรียกว่าไข่เจียวไข่อะไรแบบภาษาพื้นบ้านของเรามันจึงทำให้เด็กบอกว่าไม่เคยกิน แต่ก็ไม่เป็นไรฮะคือคือเรื่องนั้นเราก็เอาข้อเท็จจริงมาตีแผ่ให้กับพี่น้องได้เห็นว่าความจริงๆแล้วบนพื้นที่ห่างไกลที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แต่มันมาเป็นประเด็นตรงที่ว่ายุคนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาตำหนิ นายทักษิณชินวัตร ผมก็ถือว่าเขาเก่งนะผมก็ชมเขาแค่นี้เองแต่หลังจากชมเสร็จเขาด่าผมเป็นชุด ก็คือกรณีที่ว่าท่าน เรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมา นี่นี่คือข้อความที่ด่าท่านเรียนไปเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมา ท่านเรียนดิฉันเก่งมาก คำข้อความนี้นี่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเสียหายนะผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเสียหาย เขามีแต่ไม้ซีก งัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีกของงัดกาฝากก็เหมือนกับว่าว่าผมเป็นกาฝากจะไม่งัดไม่ได้ จะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่านถ้าดิฉันไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวกาฝาก มันจะมาขออาหารจนเคยตัว แต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะอายุปูนนี้แล้ว คือเหมือนกับว่า หาว่าผมเป็นกาฝากไปขออะไรใครไปขออาหารเลย แต่ก็วันนี้ก็เลยมาไลฟ์พี่น้องรับทราบนะครับชโยครับพี่น้องผมชนะคดีเป็นคดีแรกที่ผมฟ้องคนฮะไม่ได้ฟ้องพร่ำเพรื่อนะฟ้องปุ๊บชนะปั๊บแล้วก็ได้เงิน ชนะคดีด้วยนี่คือสิ่งที่ต้องมารายงานพี่น้องได้รับทราบ ถือว่าโอเคครับพี่น้องนานๆไม่ค่อยสร้างไม่ค่อยทำตัวแบบสร้างคดีฟ้องไปทั่วเหมือนหลายๆคนนักการเมืองหลายคนที่ฟ้องแบบปิดปากคนไปทั่วผมผมไม่ขนาดนั้นแต่ถ้ามันถึงจุดหนึ่งผมก็จะฟ้อง นี่คือมารายงานให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับแล้วก็หลายท่านเป็นห่วงเป็นใยผมคดีที่ทนายต้อมส้ม ร้องผมต่อกกต.ก็ไม่ต้องกังวลฮะผมมั่นใจมากเลยว่าคดีนี้ไม่มีอะไรเพียงแต่ทำให้มันเป็น สีสันเฉยๆ เพราะว่าด้วยสาระของสิ่งที่เราพูดคำว่าราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เราพูดเนี่ยมันก็คือการปกครองที่เรียกว่า constitutional monarchy ถ้าจริงๆแล้วชื่อคำว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเป็นการใช้ชื่อที่ไม่ถูกต้องของคณะราษฎรยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม งั้นชื่อที่ถูกต้องของประเทศไทยเนี่ยมันควรจะเป็นคำว่าราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแค่นี้เอง คุณไปดูรากศัพท์ของคำว่า constitutional monarchy ซึ่งเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์หลักมันอยู่แค่นี้พี่น้อง งั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ห่วงใยนะฮะและเป็นกำลังใจนะฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งพี่น้องอีกทีหนึ่งว่าผมจะไปที่กกต.วันที่เท่าไหร่สำหรับวันนี้เฮด้วยกันนะครับชัยโย <laughs> ชนะคดีพี่น้องชนะคดีได้เงินด้วย ได้เงินชนะคดีคุณพิมรี่พายประมาณ สองแสนเศษๆครับ วันนี้เลยเรียนพี่น้องรับทราบเพียงแค่นี้นะครับ ก็มีอะไรคลิปหน้าจะมารายงานพี่น้องทราบเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ผมไลฟ์เหมือนเดิมนะทั้ง TikTok และทั้ง ทั้ง Facebook Live ก็มีพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะนะครับไม่มีอะไรนะครับบ๊ายบายครับดีใจด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ